กว้างไปแหละดีแล้วเพราะว่าคำว่ามีลูกอ่ะมันไม่มีคำว่าแคบไป
อืม <laughs> เด็กสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ มาอัปเดตนะฮะผมวันนี้บ้านเป็นยังไงบ้าง ก็อัปเดตนะฮะ เอฟ ซี หลังจากที่เมื่อวานได้ลงคลิปไปนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่เทเอ็นไปเมื่อวาน วันนี้ก็แกะ เอ็น ออกนะฮะ เอ็น ที่อยู่ตรงนี้ แกะแม่พิมพ์ เอ็น ออก แล้วก็เริ่มก่อขึ้นไปข้างบนนะฮะก่อขึ้นไปข้างบนคิดว่าวันนี้น่าจะเกือบเสร็จนะฮะในในส่วนของการก่อเกือบเสร็จโครงต่างๆพวกนี้น่าจะเกือบเสร็จ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในนะฮะคุณแม่เมื่อกี้เนี่ย แม่เมื่อกี้ก็เดินเข้าไปข้างในนะครับ แม่บอกว่าเออก็เย็นดีอยู่นะ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะฮะว่าช่างกำลังทำอะไรอยู่ วันนี้ก่อก็น่าจะได้เยอะนะ เอฟ ซี เมื่อวานก็คือรอ เอ็น เนี่ยเห็นไหมครับ เอฟ ซี รอ เอ็น นี่ฮะ เอ็น ออกปุ๊บวันนี้ก็ก่อเข้าไปนะฮะก็ด้านในตอนนี้กำลังติดตั้งหน้าต่างนะครับ โดยช่างวันนะครับผม กับพี่แก้วนะครับทำงานในครอบครัวนะครับทำงานเป็นครอบครัว นี่นี่ฮะติดตั้งหน้าต่างก็ใช้เลเซอร์ยิงนะฮะใช้เลเซอร์ยิง ตอนแรกก็คิดว่าข้างในมันจะทึบนะ เอฟ ซี แต่พอพอพอเริ่มก่อจนจะเสร็จแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ค่อยทึบเท่าไหร่นะยังไม่มืดเท่าไหร่ เพราะว่าช่องแสงวันนี้เนี่ย แสงมันมันก็ถือว่ากว้างอยู่แล้วลมก็มาทางทิศนี้พอดี อันนี้เป็นทิศของลมเข้ามาตลอดวันเลย ถือว่าไม่ไม่มืดนะฮะไม่มืดเนี่ยฮะ เอฟ ซี มองเข้ามา ต่อไปก็จะติดโคมไฟข้างบน โคมไฟที่ผมซื้อมาเมื่อวันนั้นนะฮะ ใกล้เสร็จแล้วนะฮะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว มี เอฟ ซี ถามมาด้วยว่า อยากจะได้เบอร์ช่างวันด้วย <laughs> นี่นะฮะ
เดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากให้ครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องให้ช่างวันทำบ้านปั้นหยาให้เสร็จก่อนเนาะ เอฟ ซี เราดูฝีมือช่างวันตอนทำบ้านปั้นหยาก่อน แล้วเราก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะจะมีอีกหลังอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะ เอฟ ซี ข้างในก็เริ่มก่อเสร็จแล้ว ช่างมาเยอะนะ แม่ชอบเพราะว่ามาเยอะแล้วก็เสร็จเร็วนะฮะทำทุกวัน นี่ข้างในนะฮะ ก็จะมีช่องช่องแสงช่องลมตรงนี้ ผมเอามือเข้าไป เอฟ ซี ลมมันเย็นมาพอดีเลยเนี่ย ลมเย็นมานะ เป็นทางลมพอดีเลย นี่ฮะ มองออกมาก็จะเป็นวิวท้องฟ้า ก็จะมีระบายอากาศหนึ่งอันตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เป็นหน้าต่างมา ตรงนั้นเดี๋ยวจะติดช่องแสงอีกหนึ่งอันนะ เอฟ ซี ติดช่องลมอีกหนึ่งอัน ช่าง สร้างลุงสุยังเหรอเฮ้ย ลุงบุญมี ลุงบุญมีนี่ทำได้ทุกอย่างนะฮะ วันก่อนก็ ทำเชื่อมเหล็ก มาวันนี้ก็เป็นก่อ โอเคเลยนะฮะ นี่ปิดงานจบงาน ก็ มาทุกวันนะฮะ มาทุกวัน เป็นคนในพื้นที่นะฮะ เนี่ย เอฟ ซี พอเราก่อขึ้นมาประมาณในระดับหนึ่งเนี่ย มันต้องมีเอ็นนะฮะ แล้ว อิฐสองก้อนเนี่ยก็จะยึด เอ่อเชื่อมเหล็กเป็นตัว ยึดตรงนี้ด้วยนะฮะ ทุกสองก้อน กันไว้นะฮะ กันไว้ ทุกสองก้อนก็จะเชื่อมเหล็กเข้ามานะฮะ ไม่ไม่ร้อนนะ เอฟ ซี ผมดีใจ ผมดีใจมากเลยนะ เพราะว่า นี่คือยังไม่ได้ฉาบ แล้วก็อากาศตอนนี้ข้างนอกนะร้อนในระดับหนึ่ง แต่พอเข้ามาข้างในปุ๊บไม่ร้อนนะฮะ ลมก็เข้ามาดีนะฮะ อ๋อนี่จะเอาอิฐ นี่ ช่าง <coughs> ช่างก็สามคนนะ ก็มีคนช่วยอีกสามคน เนี่ยฮะ ถ้าช่างมาขนเองนี่ก็งานก็จะช้าไปอีกนะฮะ งานก็จะช้าไปอีก เหมือนอยู่ข้างนอกน่าจะสี่คนผมว่า มาแต่ละวันเนี่ยจะประมาณ เจ็ดแปด คนทุกวันนะฮะ เพื่อให้งานเสร็จเร็ว นี่ฮะ สู้ๆนะฮะ สู้ๆ พอติดฝ้าก็จะอยู่ในระดับนี้นะฮะ ในระดับข้างล่างก็จะอยู่ที่ประมาณ สองเมตรแปดสิบ ก็ถือว่าไม่สูงไม่ต่ำเกินไป ถ้า ถ้าสูงกว่านี้ก็จะเปลืองแอร์ ถ้าต่ำกว่านี้ก็จะเตี้ยไป อ่ะ เมย์มา อ่ะ นานๆมาทีนะ เมย์เป็นไงบ้าง เย็นไหมข้างใน
เย็นอยู่นะเย็นกว่าข้างหน้า
อืม
โทษนะ
เย็นกว่าหน้าบ้านอยู่เนาะ
อ่าฮะ เย็นกว่าหน้าบ้านอยู่
มืดไหม
ไม่มืด
ไม่มืดเนาะ
อืม
โอเคอยู่ ถ้าฉาบถ้าอะไรเนี่ยมันก็จะโอเคขึ้น
อืม
แล้วถ้าหากว่าเราติดฝ้ามันก็จะกันความร้อนอีกชั้นหนึ่งข้างบนนะฮะ เอฟ ซี ข้างบนเป็นแผ่นพื้นซีเมนต์บอร์ดเนี่ยซีเมนต์ ก็คือเอาไว้กันความร้อนหนึ่งชั้นแล้วก็มาฝ้ายกันความร้อนอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็อิฐมวลเบาอีก กันสามชั้น
มีพี่เขาบอกว่า
อ่าฮะ
ทำอ่าทำห้องกว้างๆไปแหละดีแล้วเพราะว่าคำว่ามีลูกอ่ะมันไม่มีคำว่าแคบไป
อืม <laughs> เด็กมันจะวิ่งไปนู่นไปนี่ตลอดเลย
แต่จริงๆอะเราอีกฝั่งหนึ่งนะคะเมตรงฝั่งนั้นอะมีห้องอีกสามสามห้องนะ
อ่าใช่ใช่
ไม่รวมห้องน้ำ
เรามีห้องอยู่ทางนู้นอยู่แล้ว มีห้องน้ำห้องเล็กห้องนอนห้องออฟฟิศอยู่ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง แต่นี่คือทำเพิ่มเติมขึ้นมา
ใช่ถ้าไหนวันไหน ลูกโตแล้วก็อยากอยู่ห้องแยก
อ่า
ตรงฝั่งนั้นก็มีก็ไปทาสีใหม่เอา
อือฮึ
เอาหมายถึงไปปรับห้องเอาถ้าเขาอยากจะนอนส่วนตัว
อืม
อืม
โอเคเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องที่เราไปหาหมอวันนี้เนาะ
ค่ะ
ไปอัลตราซาวด์มาวันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังว่าเป็นยังไงบ้างปะ ให้พ่อดู ผลตรวจอัลตราซาวด์นะ เอฟ ซี
ไหนชี้ให้พ่อดูปากอันไหนที่ที่
พ่อเห็นนั่นปากลูกปากหลานบ่
เห็น
เห็นเห็นบ่นี่นี่เขาชี้ให้ดูตรงนี้ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นกะโหลก อันนี้เขาหาวนี่พ่อหาว เป็นหาว อ๋อนี่นี่ปากพ่ออยู่นี่ครับนี่นี่ ปาก นี่ <laughs> เดี๋ยวให้พ่อดู <laughs> เอาภาพผลอัลตราซาวด์ให้พ่อดูนะครับผมว่าปากเหมือนพ่อไหมนะฮะเหมือนเหมือนคนตาไหม เหมือนคุณปู่สินี่นี่ผู้ชายนี่ผู้ชาย นี่ปากพ่อ อันนี้ปาก อันนี้ผู้ชายดูอย่างนี้ก็ได้นี่พ่อ ข้างล่างผู้ชายข้างบนผู้สาวอันนี้คือหาว อันนี้หาวอยู่
เราก็หาว
หาวอยู่
อืมดีใจดีใจดีใจ
นั่งรอหมอหมออยู่ตรงหน้า
โปรตีนโปรตีน
ชอบกินไก่ทอด